มาแล้วครับ ลูกค้าบอกว่าพัดลมมันหมุน ฝืดๆติดติดขัดขัดๆแล้วก็ทำให้ มอเตอร์ร้อนเร็วนะครับ แล้วก็ จะมีเทอร์โมฟิวส์ ขาดด้วยนะครับเออ อันนี้ยี่ห้อฮาตารินะครับ ราคาถูกๆเนี่ยจะจะเป็นบูชอย่างนี้นะครับ หน้าตาอย่างนี้ พัดลมบ้านทุกบ้านจะมีปัญหาบ่อยมาก ถ้าเปิดไว้ทั้งวันสึก แล้วก็เสียง่ายครับ เนี่ย เราก็เลยมาเปลี่ยนเป็นแบบระบบลูกปืนเลยครับ เอ่อเป็นลูกปืนมีขายในท้องตลาดทั่วไปนะครับ ไปหาซื้อเอาในลาซาด้าในอะไรก็นั่นแหละ Shopee สั่งซื้อก็ได้ หรือไปหาซื้อตาม ร้าน อะไร พัดลมมีขายเหมือนกันครับ ในเมืองอ่าเดี๋ยวจะมามาดูการเปลี่ยนครับ